สวัสดีค่ะเหมียวค่ะ ยุพาพรโมคครัตน์จ้า วันนี้เหมียวมีเรื่องดีๆ ที่จะมาแนะนำพี่ๆสมาชิก นั่นก็คือการเช็ครายงานทั้งของตัวเองแล้วก็ของสายงานนะคะ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ ศรีกรุงโบรกเกอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็ไปที่ระบบสมาชิก ใส่ username ก็คือ เอ เอ็ม แล้วก็ตามด้วยรหัสสมาชิกของพี่ๆนั่นเอง ตามด้วยบรรทัดที่สองก็จะเป็น password นั่นเองนะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วหน้าตาของระบบศรีกรุงเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ให้ไปที่หัวข้อรายงาน เมื่อคลิกแล้วนะคะ หัวข้อรายงาน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ไปที่ข้อที่สองเลยค่ะ รายงานการแจ้งงาน สามารถเลือกปีที่เราจะเช็คได้เลย อันนี้ก็คือขออนุญาตเลือกเป็นปีปัจจุบันนะคะ แล้วก็ใช้เดือนปัจจุบัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดือนปัจจุบัน แล้วก็เช็คได้เลยทั้งของสายงานและของตัวเอง เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็แสดงรายงาน ตอนนี้ก็แสดงรายงานออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถเช็ครายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือมันสามารถแจ้งได้เลยว่าสมาชิกท่านไหนบ้าง แจ้งงานเคสไหนบ้างภายในเดือนนั้น รายละเอียดตรงนี้ก็จะมีทะเบียนรถนะคะ เลขกรมธรรม์บริษัทประกันภัยที่ลูกค้าซื้อเบี้ยสุทธิ เป็นงานนอนมอเตอร์ งานพรบ หรือว่างานประกันภัยรถยนต์นั่นเองนะคะ วิธีการชำระลูกค้าชำระแบบเป็นเงินสดเงินผ่อน หรือว่าชำระผ่านบัตรเครดิต สถานะการตัดจ่ายมีการตัดจ่ายเรียบร้อยแล้วหรือยัง ซึ่งถ้ามีการตัดจ่ายเรียบร้อยแล้ว ค่าคอมก็จะเข้าตามรอบของค่าคอม ก็คือทุกวันที่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด ของทุกเดือนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสถานะการจัดส่ง ถ้ามีการจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันจะขึ้นเลข อี เอ็ม เอส ให้นั่นเอง มีผู้รับเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นในนามบริษัทหรือว่าในนามของลูกค้าเองนะคะ วันที่คีย์งานเข้าระบบ พนักงานเจ้าหน้าที่ท่านไหนเป็นผู้คีย์งาน นั่นเองจ้ะ ข้อมูลครบถ้วนแบบนี้นะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่จะเช็คว่ากรมธรรม์ที่ลูกค้าหรือว่าพี่สมาชิกนั้นได้แจ้งงานเข้าไปแล้ว กรมธรรม์ออกเรียบร้อยหรือยัง สังเกตได้จากตรงนี้เลยจ้ะ เลขกรมธรรม์ ถ้ามีเลขกรมธรรม์ขึ้นแล้ว และก็มีไฟล์แนบตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยจ้ะ หน้าตาของกรมธรรม์นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ พี่ๆสมาชิกสามารถเซฟไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าทางอีเมล เพื่อส่งให้ลูกค้าเพื่อความอุ่นใจสบายใจได้เลยจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าถ้าถ้ามีคลิปดีจะมานำเสนอใหม่อีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า